วิธีทำให้ stream delay นะครับผมไม่ว่าเราจะ stream ไปที่ YouTube Twitch หรือ Facebook โอ บี เอส ในการมา Setting ครับ กดไปเลย แล้วหลังจากนั้นครับ กดไปที่นี่ฮะตรงนี้มันเป็นแท็บ General อยู่นะครับผมเราเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ตรงแท็บ Advanced ครับผม แล้วหลังจากนั้นเลื่อนลงมาครับผม ตรงนี้ฮะ Stream Delay นะครับผมกด Enable ครับผม แล้วก็กดนี่ฮะ Preserve Cut out Cut off นี่ออกครับผม แล้วเนี่ยเราต้องการให้ delay เท่าไหร่ครับผม อย่างเช่น ถ้า หนึ่ง นาทีก็ หกสิบ วินะครับผม เรียกว่ามันจะกั้งไว้ หนึ่งร้อย นาที เอ้ย หนึ่งร้อย วินะครับผมก็คือ หนึ่ง นาที เอ่อ สี่สิบ วินะครับผม กันคนมา stream snipe นะครับผม โอเคไหมนะฮะ อันนี้ก็คือมันได้ตั้งไว้อย่างนี้นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็กด Apply แล้วก็โอเคได้เลยครับผม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็คือวิธีการตั้งค่าให้ delay เวลาที่เรา stream นั่นเองนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับ delay นะครับ ในการพูดไมค์ของเรา สตรีมใน YouTube มันจะเขียนบอกว่าเวลาในการตอบสนองของสตรีมเรานะครับ ช่องเขียนบอกว่าเวลาในการตอบสนองของสตรีมเรานะครับ ช่องบนสุดเนี่ย มันจะตอบสนองหลังจากที่เราพูดไปนะครับ ประมาณ สิบห้า วินะครับ จึงจะคนคนติดตามที่ดูเราถึงจะได้ยินนะครับ แต่ถ้าเราเลือกตอบสนองต่ำนะครับ ก็จะประมาณ สิบ วินะครับ ส่วนถ้าเราต้องการคุยแบบเรียลไทม์ในสตรีมสดเลยนะครับ ก็คือพูดปุ๊บ ผู้ติดตามได้ยินปั๊บเลยนะครับ ก็คือให้เราเลือกอันล่างสุดเลยนะครับ เป็นเวลาในการตอบสนองต่ำมากนะครับ เราก็ต้องมาติ๊กตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้องการคุยแบบเรียลไทม์นะครับ ก็คือพอเขาแชทมาปุ๊บ เราตอบปุ๊บ ฝั่งนู้นก็จะได้ยินปั๊บเลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเลือก delay นะครับ ในการพูดของ